เอาไปตัดเป็น HIGHLIGHTS อยู่นะคะ คุณชิเอ็นตัดไหมล่ะ เหมือนได้ยินเขาเสียงคำรามจากปากมันแน่นมันแน่นคุณม่อนมันแน่น <laughs> ทำเป็นไม่ได้ยินไม่ได้เหรอ <laughs> ทำเป็นไม่ได้ยินไม่ได้เหรอ มันไม่งามอะพี่คือแบบชีขายสวยอะพี่ม่อนไม่นึกออกปะเออขายสวยอะเออแบบทำเป็นไม่ได้ยินก่อนลมมันตีอะพี่คือหิวข้าวไงเออแต่ก็แบบเก็บท้องเก็บข้าวมากินพร้อมทุกคนไงเนี่ยเป็นไงโหเอาไปตัดเป็น HIGHLIGHTS อยู่นะคะคุณชิเอ็นตัดไหมล่ะ ขายสวยไม่มีหรอกใครจะมาเลอออกไลฟ์วะถูกปะเออ ใส่หูฟังสองข้างได้ยินนะถ้าเป็นไม่ได้ยินไม่ได้หรอกขายสวยฟังฟังฟังชี้ว่าจับที่ขายสวยพี่ทุกคนฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ ดูไหมไม่ดีขนาดนี้แสดงว่าทุกคนได้ยินเหรอ เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นทุกไลฟ์เลยนะแต่ว่าชีพยายามปิดไมค์ให้มันทานนะนึกนึกออกปะเออแต่แบบบางทีมันแอบไม่มีใครได้ยินทั้งนั้นแหละได้ยินยันเสียงฟันกระทบกันถามจริง ชิคุณชีเอ็นจริงปะเนี่ย จะกินไปอึกอักไปไม่ได้ปะ น่าเกลียดว่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง ร้องไห้แล้วพี่แป๊บนึงแป๊บนึง อย่าทักอย่าทัก มือเขิน เอาไปตัดเป็น HIGHLIGHTS อยู่นะคะคุณชิเอ็นตัดไหมล่ะ